แค่เข้าใจกฎ The 100K Rule ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ คุณก็มีสิทธิ์แตะเงินล้านได้ไม่ยาก กฎนี้ทรงพลังมาก เปลี่ยนชีวิตใครหลายคนมาแล้ว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ขายไอเดียพอดแคสต์เรื่องเงิน สนุกได้ไม่ต้องเครียด ในคลิปนี้จะเล่าถึงเหตุผลว่าทำไมชีวิตจะง่ายขึ้น เมื่อคุณเก็บเงิน 100,000 บาทแรกได้ และทำไมการเก็บเงินหมื่นถึงยากกว่าเงินแสน ฟังดูแปลกๆ ใช่ไหมคะ แต่มันคือเรื่องจริงค่ะ ซึ่งเรื่องนี้จะไปสอดคล้องกับแนวคิดจาก The 100K Rule พร้อมแนวทางการเก็บเงินสำหรับมนุษย์เงินเดือน และเทคนิค Mindset ต่างๆ ที่ใช้ได้จริงอีกด้วยค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าจำนวนเงินนี้ไม่เห็นเยอะเลย เงินหมื่นเงินแสน แต่สำหรับบางคนการเก็บเงินจำนวนนี้ถือว่ายากมากค่ะ ต้องอาศัยวินัยและความอดทนสุดๆ เงิน 100,000 บาทแรกเนี้ย มันไม่ใช่แค่จำนวนเงินเท่านั้นนะคะ แต่มันคือจุดเปลี่ยนของวิธีคิด และพฤติกรรมทางการเงินของคนเราไปเลยทีเดียว เรื่องจริงทางจิตวิทยา นักจิตวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมทางการเงินพบว่า พฤติกรรมการเก็บเงินไม่ได้ขึ้นอยู่กับรายได้เพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับแรงจูงใจจากภายใน และความสามารถในการควบคุมตนเอง ดังนั้นการเก็บเงินให้ได้ 10,000 บาทแรก จึงเป็นเหมือนสนามซ้อมของจิตใจ ที่คุณจะต้องอดทน เลือกสิ่งที่จำเป็นต่อเป้าหมายของตัวเองเท่านั้น และสร้างวินัยต่อไปเรื่อยๆ The 100K Rule คืออะไร แนวคิดนี้มาจากนักวางแผนการเงินในต่างประเทศ ที่ชี้ให้เห็นว่า เมื่อคุณเก็บเงินก้อนแรกได้ประมาณ 100,000 บาท ความคิดและพฤติกรรมทางการเงินของคุณจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนั่นเองค่ะ
ก่อนจะไปฟังกันต่ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องขายไอเดียด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันด้วย แล้วทำไมการเก็บเงินหมื่นถึงยากกว่าเงินแสน อธิบายแบบเข้าใจง่าย ๆ ก็คือ เพราะการเก็บหมื่นแรกคือการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวตนของเรา ส่วนการเก็บแสนแรกคือการใช้ตัวตนใหม่ให้ทำงานต่อไปเรื่อยๆ มาฟังคำอธิบายแบบลึกลงไปทีละขั้นดีกว่าค่ะ จะได้เข้าใจและเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 1 หมื่นแรกคือการฝืนตัวเอง คนส่วนใหญ่อยู่ในวัฏจักรของหาเท่าไหร่ก็ใช้หมด การเก็บเงิน 10,000 บาทแรกต้องเปลี่ยนนิสัยของตัวเองไปเลย จากคนที่ใช้เงินเพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเอง ก็ต้องเปลี่ยนเป็นวางแผนก่อนใช้ จากคนที่ไม่มีเป้าหมายการเงิน ก็เปลี่ยนเป็นคนที่มีเป้าหมายการเงินที่ชัดเจนมากขึ้น จากคนที่ใช้ชีวิตวันต่อวัน เปลี่ยนเป็นคนที่คิดถึงเรื่องอนาคต ดังนั้น 10,000 บาทแรกคือการฝึกวินัยและการสร้างรากฐานทางจิตใจ ซึ่งเป็นเรื่องยากที่สุดค่ะ ข้อที่ 2 100,000 บาทแรกคือพลังทบต้น หลังจากที่เรามีนิสัยการเก็บเงินแล้ว ทุกอย่างจะเริ่มง่ายขึ้นเองค่ะ เราจะรู้วิธีบริหารรายได้ ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออก เริ่มมีรายได้เสริม หรือคิดหาโอกาสเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง เงินเริ่มงอกเงยจากการลงทุน หรือมีทักษะที่สามารถเพิ่มรายได้แบบทวีคูณ การเก็บเงิน 100,000 บาทแรกจึงง่ายกว่าทางจิตใจ เพราะคุณไม่ต้องฝืนตัวเองเหมือนตอนเริ่มต้นอีกแล้ว
เปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือ 10,000 แรก เหมือนการดันรถขึ้นเขา เป็นไงค่ะ ทั้งหนัก ทั้งเหนื่อย เพราะมันฝืนแรงโน้มถ่วง แต่100,000แรก เหมือนรถที่ไหลลงเขาค่ะ ใช้แรงน้อยแต่ไหลไปได้ไกลกว่า เพราะโมเมนตัมเริ่มทำงาน และ 10,000 แรก มันยากกว่า 100,000 แรก เพราะคุณยังเป็นคนเดิม ต้องฝืน ต้องสร้างวินัย ต้องเปลี่ยนความคิด แต่พอผ่านจุดนั้นมาได้ ตัวตนใหม่ของคุณจะทำให้การเก็บเงินเป็นเรื่องธรรมชาติไปเองค่ะ เป็นยังไงค่ะ ฟังแบบนี้แล้วมีกำลังใจในการเก็บเงินแสนกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ และถ้าคุณสามารถเก็บเงินแสนได้จริง ๆ คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ เงินก้อนนี้จะทำให้คุณรู้ว่าการตั้งใจเก็บเงินมันได้ผลจริง และเริ่มเชื่อว่าเป้าหมายใหญ่อย่างเงินล้าน หรืออิสรภาพทางการเงิน ก็ไม่ใช่เรื่องยาก และมันเป็นไปได้ คุณเริ่มมีทุนทางจิตใจ psychological capital งานวิจัยพบว่าเมื่อเราทำบางสิ่งสำเร็จ เราจะมีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้น self efficacy เงินแสนแรกจึงเปรียบเหมือนหลักฐานที่บอกกับสมองว่า ฉันทำได้ คุณเริ่มเข้าใจพลังของดอกเบี้ยทบต้น compound interest จากเงินก้อนแรกนี้ คุณเริ่มเรียนรู้เรื่องการลงทุน การสร้างเงินทำงาน และเข้าใจว่าเวลาบวกด้วยวินัย เท่ากับความมั่งคั่ง งานวิจัยที่สนับสนุนเรื่องนี้ เป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด พบว่าคนที่มีความสามารถในการเลื่อนความพอใจ มีแนวโน้มประสบความสำเร็จทางการเงิน มากกว่าคนที่ตามใจตัวเองในระยะสั้น และการเก็บเงินก้อนแรก คือการฝึกทักษะนี้โดยตรงค่ะ
เมื่อคุณเก็บเงินแสนได้ เท่ากับคุณรู้จักการจัดสรรเงิน ไม่มีหนี้คุณก็เริ่มลงทุน มีความมั่นคง ก็เท่ากับคุณมีอิสระในการเลือกชีวิตที่คุณต้องการ ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากเงินก้อนเล็กๆ ที่คุณอดทนเก็บมา และเมื่อผ่านจุดเปลี่ยนนี้ได้ ทุกก้าวถัดไปจะง่ายขึ้น เพราะคุณมีทั้งทุนและทักษะการเงินที่ดีมากๆแล้วนั่นเองค่ะ เงิน 100,000 บาทแรก คือบททดสอบความคิด วินัย และความเชื่อมั่นในตัวเอง หากคุณผ่านมันไปได้ คุณไม่ได้แค่มีเงินค่ะ แต่คุณจะกลายเป็นคนที่มีศักยภาพทางการเงินอย่างแท้จริง ถ้าอยากเก็บเงิน 100,000 บาทภายใน 1 ปี คิดกันแบบง่ายๆเลยคือ 100,000 หาร 12 เท่ากับ 8,333.33 บาทต่อเดือน คุณต้องเก็บเงินเดือนละประมาณ 8,334 บาท เพื่อให้ครบ 100,000 บาทภายใน 1 ปีค่ะ หากคุณมีรายได้เดือนละ 20,000 บาท และต้องการเก็บเงินโดยไม่ลำบากตัวเอง ควรใช้หลักการแบ่งเงินแบบง่ายๆ ที่ยืดหยุ่นได้ นั่นคือ ออมก่อนใช้ โอนเงินออมสัก 4,000 บาทออกไปเก็บแยกไว้ก่อนทันทีที่เงินเดือนเข้า ลดการใช้ไลฟ์สไตล์ลงเล็กน้อย ถ้ารู้สึกว่าเงินไม่พอ อาจจำเป็นต้องลดไลฟ์สไตล์ลง แล้วไปเพิ่มให้กับเงินออมค่ะ ตั้งเป้าให้ชัดเจนไปเลยว่า จะเก็บเงินดาวน์รถ เก็บเงินเรียนต่อ หรือจะเก็บเงินเพื่อไปเที่ยวต่างประเทศ จะช่วยให้เรามีแรงจูงใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ แนะนำว่าการเปิดหลายบัญชีแยกไว้ก็ช่วยได้ดีมากๆค่ะ เช่น บัญชีใช้จ่ายประจำ บัญชีเก็บออม หรือบัญชีไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน มาเก็บเงิน 100,000 บาทแรกไปด้วยกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเก็บเงิน 100,000 บาทให้ได้นั้น คุณต้องเก็บเงินหมื่นให้ได้ก่อนค่ะ แอดมินขอแนะนำให้ใช้ตารางการเก็บเงินเลยค่ะ ช่วยได้มากจริง ๆ ลิงก์ตารางการเก็บเงินอยู่ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ สามารถเข้าไปโหลดกันได้เลยค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามช่องขายไอเดีย และกดกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ